สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็มาพบกับวิชาพระพุทธศาสนาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ภาคเรียนที่ 2 ในหน่วยแรกที่เราจะเรียนกันเนี่ยก็คือเรื่องของหน้าที่ชาวพุทธแล้วก็มัญญาติชาวพุทธ หน้าที่ชาวพุทธก็คือสิ่งที่ชาวพุทธเนี่ย หรือพุทธศาสนิกชนเนี่ยผู้นับถือพระพุทธศาสนาเนี่ยพึงปฏิบัติ ส่วนมัญญาติชาวพุทธหรือมารยาทชาวพุทธเนี่ยก็คือ กิริยาท่าทางวาจาที่ถือว่าเหมาะสมถูกกาลเทศะ ที่ชาวพุทธเนี่ยพึงที่จะเรียนรู้ไว้แล้วก็จะได้ ปฏิบัติได้อย่างเหมาะสมในฐานะพุทธศาสนิกชน เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของหน้าที่ชาวพุทธ ในส่วนของ หน้าที่และบทบาทของพระภิกษุและสามเณร คือพระภิกษุและสามเณรเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับการบรรพชาอุปสมบทแล้ว ก็จะต้องปฏิบัติตนเนี่ยให้เคร่งครัดในฐานะ ของพระภิกษุและก็สามเณร ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็คือพระภิกษุสามเณรเนี่ยจะต้องศึกษา และปฏิบัติตนเนี่ยตามหลักไตรสิกขา คำว่าไตรสิกขาเนี่ย มันจะแยกคำออกเป็นสองคำก็คือคำว่าไตร กับคำว่าสิกขา ไตรเนี่ยแปลว่าสามสิกขาเนี่ยแปลว่าศึกษาหรือฝึก ไตรสิกขาก็คือข้อฝึกข้อศึกษา3ประการ ก็คือข้อที่ เป็นหลักสำหรับการศึกษาฝึกอบรมกายวาจา จิตใจและปัญญาให้ยิ่งขึ้นไป เป้าหมายของพระภิกษุสามเณรเนี่ยก็คือการพ้นทุกข์ สูงสุดก็คือไปถึงพระนิพพาน ทีนี้เรามาดู องค์ประกอบของไตรสิกขากัน ไตรสิกขาเนี่ยจะประกอบด้วยศีลสมาธิแล้วก็ปัญญา หนึ่งก็คือศีล ศีลเนี่ยเขาจะมีชื่อเต็มๆว่าอธิศีลสิกขา ก็คือสิกขาคือศีลอันยิ่ง ก็จะเป็นในส่วนของข้อปฏิบัติฝึกอบรมความประพฤติในด้านของกายวาจา ศีลเนี่ยจะต้องศึกษาพระธรรมวินัย ในแต่ละข้อวัดปฏิบัติธรรมเนียมมารยาทต่างๆ เพื่อให้เข้าใจ จะได้สำรวมระวังปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องตาม พุทธบัญญัติ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อย่างพระเนี่ยเขาก็จะมีศีล 227 ข้อในการที่จะศึกษาแล้วก็ปฏิบัติ สามเณรก็จะมี 10 ข้อ ที่จะต้องศึกษาและปฏิบัติ นอกจากนั้นก็ยังมี อภิสมาจารมารยาทต่างๆที่พระภิกษุแล้วก็สามเณรเนี่ยพึงศึกษาแล้วก็พึงปฏิบัติด้วย อย่างศาสนิกชนเราเนี่ยก็จะมีศีล5ศีล8ไว้คอยให้ยึดถือปฏิบัติ อันที่สองก็คือสมาธิ สมาธิเนี่ยจะมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการก็คือ อธิจิตตสิกขา ก็คือสิกขาคือจิตอันยิ่ง ก็จะเป็นข้อปฏิบัติสำหรับการฝึกอบรมจิตเพื่อให้เกิดคุณธรรม เช่นสมาธิการฝึกสมาธิอย่างสูง การฝึกสมาธิเนี่ยจะเป็นการ เพิ่มพูนฝึกอบรมจิตใจให้เกิดความ สงบเยือกเย็น มีความหนักแน่นละเอียดอ่อนตามลำดับ เพื่อเป็นพื้นฐานในการ พิจารณาธรรมขั้นสูงสูงไปตามลำดับ สมาธิเนี่ยก็จะเป็นเหมือน ถ้าเปรียบกับรถเนี่ยสมาธิก็จะเหมือนเบรก เวลาเราจะทำสิ่งอะไรที่ไม่ดีเนี่ยเรามีสมาธิเรามีความรู้ตัวมีความตั้งมั่นเนี่ยลูก มันก็จะรู้ตัวอันไหนที่ไม่ดีปุ๊บมันก็ เหมือนมีเบรกเนี่ยคอยห้ามคอยปรามไว้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่ดีอย่าทำการฝึกสมาธิมันก็จะทำให้ ศีลของเราเนี่ย บริสุทธิ์ได้ด้วยแล้วก็เป็นพื้นฐานในการพิจารณาธรรมให้เกิดปัญญาได้ด้วย ต่อมาลูกก็คือปัญญา ปัญญาเนี่ยจะมีชื่อเรียกเต็มๆก็คืออธิปัญญาสิกขา สิกขาคือปัญญายิ่งก็คือข้อปฏิบัติสำหรับการฝึกอบรมปัญญา เพื่อให้เกิดความรู้แจ้งอย่างสูงก็คือ รู้สิ่งต่างๆเนี่ยอย่างแจ่มแจ้ง ก็คือรู้เห็นสิ่งต่างๆเนี่ยตามความเป็นจริงตามสภาวะของมัน เราก็จะต้องศึกษาเนี่ยเพื่อเพิ่มพูนศักยภาพทางความคิด ในการพิจารณาสิ่งต่างๆ แล้วก็เป็นพื้นฐาน ในการขจัดความทุกข์ทั้งปวง โดยลำดับ อันนี้ก็จะเป็นข้อปฏิบัติของ พระภิกษุสงฆ์ สามเณรแล้วก็พุทธศาสนิกชนอย่างเราด้วย ทีนี้มาถึงบทบาทของพระภิกษุและก็สามเณร คือพระภิกษุและสามเณรเนี่ยเมื่อบวชแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าที่ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ยที่แตกต่างกันไปตามความถนัดของแต่ละบุคคลแต่ละรูปแต่ละท่าน บางท่านอาจเป็นพระวิทยากร บางท่านอาจเป็นพระธรรมทูต บางท่านอาจเป็นพระนักพัฒนา พระนักเทศน์ พระธรรมจาริก หรือพระวิปัสสนาจารย์ ก็จะแตกต่างกันไปตาม ความถนัดความสามารถของแต่ละบุคคล เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พระแต่ละประเภทแต่ละหน้าที่เนี่ยลูก จะมีบทบาทอย่างไร มาเริ่มกันที่พระนักเทศน์ พระนักเทศน์เนี่ยก็จะเป็นพระภิกษุเนี่ย ที่มีการศึกษาพระธรรมคำสอนหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าจนแตกฉาน แล้วนำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ย มาเผยแผ่ แก่ประชาชนให้เข้าใจถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าได้เป็นอย่างดีด้วยวิธีการต่างๆของแต่ละท่านแต่ละบุคคลอาจจะแตกต่างกันไป ตามจริตนิสัยของแต่ละท่านแต่ละบุคคลแต่ละรูป เราอาจจะรู้จักใน ส่วนของพระมหาสมปอง หรือท่านววชิระเมธี สองท่านนี้ก็จะมีลีลาการเทศที่แตกต่างกันไป ส่วนอีกท่านหนึ่งที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยกันก็คือ ภาพทางขวามือก็คือพระราชพรหมยาน พระราชพรหมยานเนี่ยหรือที่เรา อาจจะรู้จักกันในชื่อของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านเป็นพระภิกษุที่เป็นพระนักเทศน์แล้วก็พระวิปัสสนาจารย์ด้วย ท่านศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยจนแตกฉาน แล้วก็มีลีลาการสอนเทศนา แก่ประชาชนให้เข้าใจได้เป็นอย่างดี จนในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยเห็นความสามารถของท่านแล้วก็เลื่อมใสศรัทธาในตัวของ หลวงพ่อท่านก็เลย ถวายเครื่องบันทึกเสียงในสมัยนั้นเนี่ยลูก ให้หลวงพ่อท่านไว้บันทึกเสียง ในการเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อมาลูกพระธรรมทูต พระธรรมทูตก็คือ พระภิกษุเนี่ยที่มีบทบาทสำคัญในการเดินทางไปเผยแผ่ พระพุทธศาสนา ยังประเทศต่างๆ อย่างสมัยพระเจ้าอาโศกมหาราชเนี่ยก็ได้จัดพระธรรมทูต เดินทางเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังดินแดนต่างๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดินแดนสุวรรณภูมิ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเชื่อกันว่าศูนย์กลางเนี่ยก็คือพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม อันนี้คือศูนย์กลางแห่งดินแดนสุวรรณภูมิที่ พระธรรมทูตที่พระเจ้าอโศกส่งมาเนี่ยมาเผยแผ่พระพุทธศาสนา ปัจจุบันประเทศไทยก็มีพระธรรมทูตต่างๆของมหามงกุฎมหาจุฬาลงกรณ์ พระที่ท่านศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างแตกฉานแล้วก็ มีความสามารถในด้านของภาษาต่างประเทศก็เลย เดินทางไปเผยแผ่ยังดินแดนต่างๆ ต่อมาก็คือพระธรรมจาริกอันนี้ก็จะแตกต่างจากพระธรรมทูตหน่อย พระธรรมทูตเนี่ยจะไปยังต่างประเทศต่างแดน ส่วนพระธรรมจาริกเนี่ยก็จะเป็นพระภิกษุเนี่ย ผู้เดินทาง ไปเผยแผ่ พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ให้ประชาชนในแดนต่างๆ เพื่อให้มีโอกาสในการศึกษาแล้วก็ปฏิบัติธรรมมากขึ้น อาจจะเป็นเดินทางภายในประเทศซึ่งแตกต่างจากพระธรรมทูตที่ไปต่างประเทศ แต่ก็เผยแผ่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ต่อมาก็คือพระวิทยากร พระวิทยากรก็คือพระภิกษุเนี่ยที่มีบทบาทสำคัญในการให้ความรู้อบรมสั่งสอน หลักธรรม ทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ในสถานศึกษาต่างๆให้นักเรียน ให้บุคคลต่างๆเนี่ยเข้าถึง ธรรมะของพระพุทธเจ้า อย่างโรงเรียนเราก็มีพระวิทยากรมาสอน พระพุทธศาสนา อันนั้นก็คือพระวิทยากรของโรงเรียนเราซึ่ง ก็ได้รับความเมตตาจากวัดเหมือนกัน ต่อไปลูกก็คือพระวิปัสสนาจารย์ พระวิปัสสนาจารย์เนี่ยก็คือพระภิกษุที่มีความ ชำนาญเป็นพิเศษในด้านของการปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน โดยให้คำแนะนำ การปฏิบัติ การเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน แก่พระภิกษุสามเณรแล้วก็ พุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไป อย่างที่เราอาจจะรู้จักกันก็คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านก็เป็น อาจารย์ใหญ่ ของ พระวิปัสสนากรรมฐาน ท่านเก่งในด้านของกรรมฐาน ท่านก็เลยนำความสามารถของท่านตรงนั้นเนี่ยมาเผยแผ่ แก่พระภิกษุสามเณร ประชาชนพุทธศาสนิกชนทั่วไป จนมีลูกศิษย์ลูกหามากมายลูกศิษย์ท่านก็เผยแผ่หลักธรรมคำสั่งสอนที่ท่าน เผยแผ่มาต่อ ยังบุคคลทั่วไป ในด้านของเจริญกรรมฐานหรือการทำสมาธิฝึกอบรมจิตใจ ให้เกิดปัญญา ประมาณนี้ลูก ต่อไปก็คือพระนักพัฒนา พระนักพัฒนาเนี่ยก็จะเป็นพระภิกษุที่มีหน้าที่ในการพัฒนาวัด พัฒนาความเจริญให้แก่ชุมชน ตลอดจนช่วยเหลือชาวบ้านและประชาชน อย่างจังหวัดนนทบุรีเราเนี่ยก็จะมี วัดสวนแก้ว หลวงพ่อพระพยอมเนี่ยเราอาจจะรู้จักกัน ท่านก็เป็น พระพัฒนารูปหนึ่ง ในวัดสวนแก้วก็จะมีการ เปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยนำผลไม้มาขาย ท่านก็จะรับซื้อผลไม้จาก ชาวสวน แล้วก็มาขายให้ประชาชน ส่วนเสื้อผ้าข้าวของที่ประชาชนไม่ใช้แล้วเนี่ยก็นำมาบริจาค ที่วัด วัดก็ ไปขายต่อในราคาถูก เงินที่ได้ก็เอามาพัฒนาชุมชนประมาณนี้ลูก อันนี้ก็คือตัวอย่างของพระนักพัฒนา ครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ วิดีโอนี้ก็ ในส่วนของเรื่องบทบาทและหน้าที่ของพระภิกษุสามเณรก็ มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ